สวัสดีเท่ง
หวัดดีไอ้หนูนุ้ย
แล้ววันนี้มึงไปไหนล่ะเท่ง
กูไปอำเภอสทิงพระแหละไอ้หนูนุ้ย กูไปส่งนายวิทยศักดิ์ จำเริญ หนูซิก ซึ่งเดินทางจากอำเภอสิงหนครไปอำเภอสทิงพระ
แต่มึงไปพรือทั้งวันนะเท่ง ไม่กลับมาเลย
กูไปนั่งหลับแหละหนูนุ้ย
แล้วมึงหารู้ไหมที่ว่าอำเภอสิงหนครก็มีกิจกรรมวันนี้เลี้ยงรับนายอำเภอ วันสตรีสากล เปิดศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง
กูรู้แหละหนูนุ้ย แต่กูมาไม่ทัน แล้วมึงพอมีข่าวให้กูพอได้แลได้ไหมล่ะหนูนุ้ย
เดี๋ยวเท่ง เดี๋ยวกูขอจากน้องกาญจนา ทองพูน พัฒนาการอำเภอมาให้มึงแลดิเท่ง ว่าที่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงที่บ้านพักนายอำเภอสิงหนครนี่ยิ่งใหญ่ขนาดไหน เพื่อไม่ให้เสียเวลาเท่ง ติดตามข่าวตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
มีค่ะ มีค่ะ ต่อไปนะคะ จากทำนบค่ะ เชิญค่ะ ต่อกันเลยกับม่วงงามนะคะ มีหน้าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดด้วยนะคะ ท่านไม่ได้ให้คะแนนนะคะ บอกไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็มาโพสท่าสวยๆ ข้างหน้าซุ้มประตูนะคะ ธิดาพอเพียงท่านสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ จากบางเขียดค่ะ เชิญค่ะ ขอเสียงตบมือดังๆให้กับธิดาพอเพียงทั้ง 8 ท่านด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ทางธิดาพอเพียงได้ไป